Star High Shop ร้านขาย CMD และ Setting FiveM ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ใครที่แบบเล่นโง่ๆเล่นควายๆนะครับก็สามารถเลือกซื้อ CMD จากร้าน Star High Shop ไปได้นะครับผมแบบซื้อไปแล้วเนี่ยก็สามารถนะครับเปลี่ยนจากฝีมือโง่ๆเนี่ยให้กลายเป็นเทพได้ครับอืมแค่นั้นแหละ
มาครั้งนี้ก็ขออนุญาตเต็มระบบเลยนะครับผม เอ้ยแต่ระบบในเซิร์ฟกากเว้ย ขออนุญาตเต็มระบบเลยนะครับผมด้วยโปรตัวใหม่นะครับนี่กดชิวๆนะผมไม่คิดอะไรเยอะนะครับ เซิร์ฟกระจอกกันไม่มีการโปรก็เป็นงี้นะครับผมที่กลับมาก็ต้องขอเต็มระบบหน่อยนะครับด้วยโปรตัวใหม่นะครับนี่ยืนดูระเบิดชิวๆเว้ย อำนาจของโปรนะครับก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ มีความสุขเว้ยเฮียมีอำนาจเนี่ย ไอ้พวกใช้กันโปรบีทีก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับพวกมึงก็โดนอย่างนี้ไอ้ทุยพวกมึงก็จะโดนกูอย่างทุกเซิร์ฟนะครับไอ้พวกใช้กันโปรบีทีอ่ะดูไว้นะครับ
โปรลง
แล้วทำไมอีกคนไม่ตายอ่ะพี่
เจอ โปรลงโปโปโป
ไอ้เสื้อแดงเมื่อกี้
เฮียรู้ได้ไงวะ
ไปไหนแล้วอ่ะพี่
ไอ้เฮียเป็นเฮียนั่งชุบเชียร์ตัวไว้สัตว์เฮ้ย เฮีย
อะไรวะเนี่ย
ระบบมึงดีจริงเปล่าวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเสื้อแดงญาติใครน่ะเมื่อกี้
ไอ้เฮียมึงเอาโปรมาลงไหนเฮีย
ของปิดตัวปะเนี่ย
นะครับแอดมินมาจ้างกูมาโปรแอดมินมาจ้างกูมาโปรเองถ้าจะโทษมึงก็ไปโทษแอดมินนะไอ้เหี้ยแอดมินเขาจ้างกูมาโปรครับ
กูจะหลุด
แอดมินเขาจ้างกูมาโปรอ้าวมึงจะด่ากูทำไมเนี่ยแอดมินเขาจ้างกูมาโปรจริง อ๋อมึงมึงตัวแข็งกูกูกดระเบิดนะเอาเอาดิที่อำนาจใครเหนือกว่าไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียโหดเกินเฮีย
ขอขอลบกูดิขอลบกูดิแอดมินเขาจ้างกูมาโปรครับ
ขอลบอะ
แอดมินเขาจ้างกูมาโปรถ้ามึงจะโทษใครไปโทษแอดมินนะ
เออขอทีขอทีได้เปล่า
มึงตื่นมาดิเฮียมึงวัดกูดิ
เฮียเฮียอย่าไอ้ไม่เฮียขอให้เขาเล่นก่อนเลยเฮีย
เอาเอาแอดมินเขาจ้างเขาจ้างผมมาโปรครับ บีทีอะครับ
ใคร ใครอะ
บีทีครับ
ทำไมอะโปรทำไมอะ
เขาเขาเขาบอกว่าให้มาจัดการพวกเราเอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์รีแบนเกิน
มึงชนกูหาเฮียอะไรเนี่ย รั่ว
แล้วมึงเดินโม่ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
กูอะไรอ่ะ
เหี้ยเดินไม่ดูเว้ยเหี้ย ถนนนะไอ้สัตว์นี่ถนนเว้ยอันนี้อันนี้ถนนเว้ย
เสือกไอ้เหี้ยเสือกจะขึ้นรถหนี
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้า
ขึ้นรถหนีเฉยรั่วไอ้บ้าขึ้นรถหนีดิ
เต็มบอกไอ้เหี้ย
กูอะไรลงมาเหรอเปล่า
เหี้ย
ลงวัด
เนี่ยเว้ยเต็มเปล่า
เป็นครัวแล้วมึงด่ากูหา
มีมีแก๊งแล้วส่งมาลังเหรอวะไอ้เหี้ยมีแก๊งแล้วทำอะไรก็ได้เหรอวะไอ้สัตว์ ลงดิลงดิเอาเลยป่ะกูระเบิดเลยนะ โอ้ยไอ้เหี้ย เอา เอาเป็นเหี้ยอะไรตายอ่ะเอาเอาโง่เอาเอาเอา
แล้วมึงหน้าไหมเนี่ย
เอาโง่โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่จัดอะไรนะมึงไอ้เหี้ยเอา เอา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 เป็นไรอ่ะเอานายนาย
โอ้ยควายโป๊
เอาเฮ้ยร้องดิร้องดิเอาร้องดิเอา โหลเอาเฮ้ยเป็นไรเนี่ย เอาอยู่ๆก็ตายเอาเป็นลมแดดหรือว่าเมนกลิ่นตัวเพื่อนเองก็เปล่าเนี่ยเหี้ยหมูตอไอ้เหี้ยเสียงอ้วนจัดอะไรนะมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโหล เฮ้ยตอบกูดิไอ้เหี้ย
ไปกูยังมาเลยเหี้ยควร
ตายยังหมาไอ้สัตว์โง่จัดเลยนะครับไอ้เหี้ยโหลพกสมองมาเปล่าเนี่ยเล่นเกมเนี่ย
เหี้ยไปเลยมันไอ้เหี้ยควายบ้าประวัติมึงชิงขึ้นนะ
โหลไอ้สัตว์ไอ้เสียงอ้วนไอ้เหี้ยขอพูดมาดิเหี้ยโหลไปฟ้องแอดมินได้เปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแอดมินเขาไม่เอามึงหรอกครับไอ้เหี้ยเขาจ้างกูโปรโมทมึงรู้ปะเนี่ยโหลแอดมินซิมนี่เขาจ้างกูโปรโมทครับเขาไม่แบนกูหรอกไอ้โง่
ชุ่มหน่อยครับ ชุ่มหน่อยครับ โปลงครับ ชุ่มหน่อยครับ โปลงครับ ชุ่มหน่อยครับ
โปลงโปล
กูขอสาบแช่ง
ขอสาบแช่งเฉยเหี้ย สาบแช่งพ่อมึงไงไอ้เหี้ยแช่งพ่อได้ปะไอ้สัตว์แช่งพ่อได้ปะไอ้เหี้ยฮะไอ้เหี้ยไอ้ที่แก่ไอ้สัตว์
ครับพี่
เหี้ย
แล้วพี่
มึงเอารถมาประมูลเสร็จเหล็กก็เปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกอุ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแกไอ้แกเป็นไรอ่ะเฮ้ยไอ้งอกกูจับถอนงอกแม่งเลยเหี้ยให้กูจับถอนงอกไปไอ้สัตว์แกอย่างเงี้ยฮะไอ้เหี้ย ให้กูถอนงอกให้ปะไอ้สัตว์
ครับพี่
เป็นเหี้ยอะไร ใครมีอาการคุยอะไรวะ
มันคุยอะไรแกไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยมีปัญหาปะ
บ่นคุยอะไรวะไอ้เหี้ยโป
ไอ้เหี้ยกูนอนตายข้างๆมึงเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วมันคุยมีอาการเหรอไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
บ่นอะไรวะเฮ้ยใครโปโปใครโปวะไอ้บ่นอะไรวะ
มึงมีอาการเหรอไอ้สัตว์มึงคุยอะไร
พี่ว่า
คนคนที่มีอาการคือมึงก็เปล่าวะไอ้เหี้ย
เสียงรอจัดเลยเสียงรอจัดเลย ใน ยูทูบ ไม่มีคลิปลงกูเข้าใจ กูเข้าใจ ยูทูบ ไม่มีคลิปลงก็อย่างเงี้ยแหละ
สัตว์ ไม่มึงก็ชุบกันดิใครอ่ะโหลไอ้ที่เรียวมึงมาชุบดิ เหี้ยมีอาการคุยวะ คุยอะไรเหี้ยมีอาการเหี้ยอะไร
อ้าวแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเอาคลิปมึงไปลงเนี่ยไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย แอมโง่จัดเลยนะครับไอ้เหี้ยอยู่ๆก็นอนตายใต้ตีนครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยโดนแบน
ฟังเพลงฟังพอดแคสต์อยู่บนเพลินกลับมาเจอโฆษณาคั่นพอจะตัดสินใจเป็นพรีเมียมก็รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าและต้องจ่ายอีกหลายแอป จนได้มารู้จักกับ Waru Premium บริการแอปพรีเมียมในราคาแค่หลักสิบใช้งานง่ายได้ของไวใส่ใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็เลยได้ดู Netflix YouTube Spotify ได้อย่างเต็มที่ในทุกๆเดือนอย่างสบายๆ ซ้ำยังมีแอปดังๆอีกมากมายให้เลือกสรรแอดมินเขาบริการดีเยี่ยมกับ Waru Premium Shop จิ้มพิกัดที่โปรไฟล์ได้เลย
หน่อมแนมครับหน่อมแนม
ครอบครัวเราแม่นเหรอครับครอบครอบครัวพี่มีใครเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยพวกพี่ใส่เสื้อสีดำกันนะครับ
ใส่สีขาวก็ไว้ทุกข์ได้นี่
หน่อมน้ำในส่วนมากเขาเป็นเด็กหรือเปล่าครับ
โตแล้วถ้าคิดไม่ได้ก็หน่อมแนมเหมือนกันครับพี่
อ๋อมันมันพวกป้าใช่ไหมครับเนี่ยโตแล้วแต่ไม่มีสมองอะครับ
ใช่ครับใช่
ก็ก็เลยหน่อมแนมอยู่อะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมแสดงว่าก็ตั้งชื่อได้แบบสมกันดีครับ
หมายถึงว่าเหมาะสมกับชื่อเหรอครับ
ใช่ครับผมก็
รู้ได้ไงว่าพวกหนูหน่อมแนมน่ะ รู้จักกันเหรอ
เอาครับก็แบบโตแล้วแต่ไม่มีสมองเลยครับ
นี่บอกตัวเอง
ก็หน่อมหน่อมแนมอะครับเอาผมพูดผิดตรงไหนเนี่ย
อัน
ไม่มีอะไรหรือเปล่าครับอยู่ดีเดินมาถาม
อันนี้พี่
เอาผมสงสัยผมก็ถามอะครับ
พี่
เหรอครับ
พี่ชาเวลาของแมรี่กี่หัวเสียเงินได้ของเพื่อนอะพี่
เอา สงสัยก็ถามอะครับผมยังไม่ได้ด่าเลยนะครับ ก็เมื่อกี้คุณคุณพูดเองอะครับ
อ่ะมิเกลมิเกลวะพออ่ะเอางี้ครับพี่สงสัยอะไรอ่ะถาม
ใจเย็นใจเย็น
ถามกับผมครับ
อ่าถามครับ
สงสัยอะไรอ่ะข้อแรกเลยพี่ตั้งคำถามมาเลยแต่ผมตอบเอง
เขาเขาคุยไปกับ
ผมแค่สงสัยกับชื่อเฉยๆครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าหน่อมแนม
อ๋อพวกผมคิดไม่ออกครับก็เลยตั้งตั้งกันเนี่ยครับก็พวกผมอยากจะตั้งแบบนี้กัน
ก็นี่ครับคำตอบผมต้องการคำตอบอย่างนี้ครับ
ครับผมก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็ก็แค่นี้อะครับ อะไรครับไม่ใช่ผมครับใครพูดครับ
ครับใครพูดใครพูดไว้ถูกอะ
พี่ดูโกโปรไหมล่ะสภามีนะ
ทำไมต้องพึ่งแบบสภาคนอื่นนะครับจบด้วยตัวเองไม่ได้เหรอครับ
เอาจบได้ครับ
ไอไอหัวเสียเงินพูดใช่ไหมครับไอหัวเสียเงิน
ผมผมว่าเรื่องในนี้ก็เคลียร์ในนี้ดีกว่าครับไม่ต้องให้คนอื่นมาเกี่ยวข้องหรอกครับ
พูดมาสิพี่บอก
ถ้าคุณมีแบบวุฒิภาวะมากพอคุณก็แบบเคลียร์ด้วยตัวเองครับ
ไม่อันนี้คือแป๊บนึงนะผมขออนุญาตสรุปนะ คือเมื่อกี้
สรุปง่ายๆเลยครับพวกผมเดินมาถามครับพวกผมไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
อ้าวแล้วพี่บอกว่าพวกหนูไว้ทุกใครอ่ะ
เอ้าเห็นใส่เสื้อสีดำไหมครับปกติใส่เสื้อสีดำนี่เขาไว้ไปไว้ทุกข์ไม่ใช่เหรอครับ
ผมไม่เกี่ยว
ไม่แล้วที่พี่แล้วแล้วที่พี่บอกว่าพวกหนูหน่อมแนมเหมือนชื่อนี้คือพี่พูดทำไมอ่ะ
อ๋อก็คุณพูดก่อนไม่ใช่เหรอครับว่าโตแล้วแต่ไม่มีสมองก็ใช้คำว่าหน่อมแนม
แต่อันนี้
อันนี้ไม่ได้หมายถึงตัวเองนะคุณเปิดก่อนนะครับเมื่อกี้
ผมแค่ถามครับ
หรอครับ ใช้คำพูดไม่ค่อยดีนะ
อันนี้มันเป็นคำถามครับ
ตถาม หรอครับ
คุณคุณก็ตอบไม่ดีกับผมนะครับ
ก็อ่ะก็ก็ดูพี่พูดก่อนครับ ก่อนก่อนที่จะว่าคนอื่นพูดไม่ดีต้องดูตัวเองก่อนนะครับ
อ๋อผมก็พูดดีนะครับ ผมก็แค่ใช้ประโยคคำถาม
เหรอครับใช่เหรอครับ ใช่เหรอครับ
ครับ
มันน่าครอบครัวใครไม่รู้เรื่องพี่
ไม่เอา
ไอ้ผมแค่ปากของมาแล้วย่ำเฉยผมผิดอะไรเนี่ย
พี่อยากเคลียร์ยังไงพี่บอกผมมา
งั้น
พี่อยากเคลียร์ยังไง
ก็แล้วแล้วแต่ผู้ใหญ่ในแก๊งตัดสินเลยครับ
ไม่ไม่ผมผมถามตัว
ผมไม่มีหน้าที่
จะเอายังไง
ผมได้หมดอะครับ <coughs> เพราะว่าผมก็มีวุฒิภาวะมากพอครับ จริงๆ ผมก็อยากจบตรงนี้นะครับ
ตอนนี้คน
แต่ว่าคุณคุณหัวเขียวนี่เขาอยากจบจบที่สภาหรือเปล่าครับเนี่ยเห็นถืออาวุธด้วยเนี่ยเอ้า
นี้แล้วอ่ะ
ไอ้นั่นคือ
มิเกลมิเกลมิเกล
น้องแทนพี่ไปน้องน้องแทนพี่ไปเนี่ยนี่ฮะเปิดมาไม่โกงนะฮะคนที่จะไม่ที่จะทาผมก่อนนะผมแค่ปล่อยอะไรชิพูดเองอะครับป้าก็คือว่าป้าน่ะปล่อยให้เด็กเกี่ยวป้า
เฮ้ยมึงโปเหรอเฮ้ยกูไม่รู้จักมึงนะ
เฉยๆแหละ เฉยๆอะ
บึ้ม
โดนมันมาแหลมหนู
เอาแล้วหนูเป็นแทงมันเหรอ
ใช่มันมันมาแหลมหนูไง
โอ้ดิเฮีย
โอ้ดิควยไหนก็ไม่รู้อ่ะมาเล่น
โดนเลยโดนบึ้ม เออกูอีโมแม่งไม่ตายเฉยอ่ะ
เออ
รอ เอฟ แปด อาร์ อี วี ไอ อี อะดิรออะไรอะรุ่นเนี้ย
เฮียยืนเนียเลยสัตว์
ดีนะไม่ตายหมดแมปไป
พี่อยู่เขาก็มาด่าพวกผมพวกผมยืนอยู่
แล้วใครกดเคสหมอไปอะ
หนูหนูหนูเดี๋ยวหนูไปบอกหมอ
โอเคโอเคเจอกันเจอกันดีนะยังไม่ตาย
จะไปไหน
ไม่น่าอยากรู้ของเขาเลยป้า แตก แตก
สามสองหนึ่ง ไอ้เหี้ย เอ้ยกันโปกากจัดเลยนะครับไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ยโหลไอ้เหี้ยเซิร์ฟอากาศอย่างนี้ไอ้เหี้ยสัตว์ใช้บีทีหรือเปล่าเนี่ยโหลเอ้ยไอ้เหี้ย โหล ไอ้สัตว์กันโปกากจัดเลยนะครับไอ้เหี้ยกันโปสามพันห้าไอ้เหี้ย ทุยสกอยไอ้สัตว์ปากดีเหรอเมื่อกี้อ่ะฮะ ขออนุญาตพาไปทิ้งน้ำนะครับผมพาไปยุนกลับสู่ผืนน้ำนะครับ
เป็นควยเลย
เป็นควยอะไรเหี้ยไอ้ป้าไอ้สัตว์
ป้าไม่
เหี้ยแก๊งหน่อมน้ำมันสัตว์เฮ้ยแก๊งมีวุฒิภาวะเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยโหลไอ้เหี้ย
ควาย
อันอันอันนี้ก็ได้ใส่
ไอ้ควาย
สีสูตรคุณนี่มาใส่งานศพเพื่อนคุณหรือเปล่าเนี่ยโหลครับ
โปอยู่เลยตลก
อะไรพูดอะไรครับอะไรอะไรของคุณครับเนี่ย
เออมึงบ้าอะไรดี
เนี่ยครับแก๊งหน่อมแนมไหมครับก็แก๊งใส่งานศพเพื่อนคุณนะครับเนี่ยเพื่อนคุณก็ตายหมดเลยเนี่ย
ไว้ไว้ไปงานศพพ่อมึงอะไอ้จัด ไอ้ยังเล่นโปอยู่เลยกู
ขอบคุณที่ชมนะครับผมขอบคุณที่ชมนะครับ ขอบคุณที่ชมนะครับ
ใช่
ไม่มีคำอื่นจะพูดเลยเหรอครับหรือว่าพูดเป็นอยู่คำเดียวเนี่ยสมองคุณอ่ะ หรอครับแก๊งหน่อมแนมครับ
ไม่ไม่ค่อย
หน่อมแนมสมชื่อจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่อยอยากคุยกับ
เฮ้ย ขออนุญาตเอาสูตรมาเช็ดตีนเล่นนะครับผม
เสนียดครับไม่ต้องก็ได้ครับรังเกียจอ่ะ
อ๋อมึงก็อยู่ใต้ตีนกูครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใต้ตีนเล่นเล่นโปเหี้ยหลองใต้ตีน
โปเลยครับแอดมินเขาจ้างกูมาเล่นครับแอดมินเขาจ้างกูมาเล่นครับไปโทษแอดมินนะไอ้เหี้ยแอดมินเขาจ้างกูมาเล่น
ได้ได้ครับ
มึงก็ไปโทษแอดมินเองกูไม่เกี่ยวแอดมินเขาจ้างกูครับ กันโปรบีทีเขาจ้างกูมาโปรโมทเซิร์ฟครับ อยากโทษก็ไปโทษแอดมินครับผมเพราะผมไม่เกี่ยวครับ ไอ้เหี้ยแอดมินทำงานอย่างช้าเลยสัตว์ บ่นเหี้ยอะไรเหี้ยงอกไอ้สัตว์
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
แล้วเป็นคุยอะไรไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยเสียงแก่จัดเลยนะมึงไอ้สัตว์
โอซีกู
มึงก็เกิดมาดิมึงก็เกิดมาดิ
มาดิมึงมาดิมาดิมาดิ
เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงแน่มากเหรอ
อะไรมึงไอ้เหี้ยจะต่อยจะต่อยกูมึงเก็บเก็บแรงมาเลี้ยงหลานดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยมึงเก็บแรงมาเลี้ยงหลานดีกว่ามั้งเฮ้ย
งอกแล้วไม่หนักหัวพ่อมึงเหรอ เต็มที่เลยน้องเต็มที่เลย
อ๋อถ้าโทษใครก็ไปโทษแอดมินนะครับกูไม่เกี่ยวนะอันนี้แอดมินเขาจ้างกูมาเอง
เรียงเรียงแถวเรียงแถวฉีกยาเลยเติมลมเรียงแถวเติมลมเลย
มันไปไหนแล้วไอ้เหี้ยโป้งโง่
คนแรกต่อคิว
เฮ้ยแอดมินเปล่าวะ
หรอโปกูเห็นมึงล่องหนอยู่นะมึงก็เตรียมตัวแบนกโบเลย
เท่าไหร่
โป้โง่ไหนโป้โง่
อ๋อเท่าไหร่นะคะ
โง่พ่อมึงดิโง่พ่อมึงดิเฮียโง่พ่อมึงดิ
แล้วเป็นแล้วเป็นคุยอะไร
แล้วมันคุยอะไรเฮียไอ้สาเซิร์ฟโง่ๆนะครับไอ้เฮียจ้างกูมาโปรโมทแล้วมาด่ากูอย่างนี้นะครับไอ้เฮีย
เออก็ดี
พอเซิร์ฟมึงโง่จริงป่ะเซิร์ฟมึงโง่จริงป่ะไอ้เฮียโหลไอ้เฮียกันโปรบีซีสามพันห้าไอ้สัตว์ ไอ้เฮียใช้ เอ็น ซี ก็ดีอยู่แล้วมึงจะโอ้ยไอ้เฮีย